อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกที
เฮ้ยใครวะ เสียลม โอ้ยกำลังทำอารมณ์อยู่โอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยเคาะซะขนาดนี้พังประตูเข้ามาเลยดีกว่าโว้ย
ใครอะไปดูดิ
ใครจะไม่รู้
ไปดูสิ
โอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันต้องมากวนตั้งแต่เช้าวะเนี่ย เฮ้ยอ้าวชินภัทรเฮ้ยทำไมมาแต่เช้าวะเนี่ย
พี่ลง โอ้โหพี่เช้าอะไรนี่มัน7 โมงกว่าแล้วยังไม่ตื่นอีกครับพี่ปกติพี่ตื่นเช้าไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่อะปกติอะตื่นเช้าแต่วันนี้พิเศษอะไรก็ไม่รู้เมียเว้ยกวนนะสะกิดยิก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 
ยิก
อ้าว
แหมใครยิกใครยิกกันแน่
เธอแหละ
เธอนั่นแหละเหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
ดูสิฉันซูบผอมอย่างเงี้ยร่างกายดูดิหน้าตา
โอ้โหนี่ขนาดผอม
เดี๋ยวก่อนครับ
ดูไม่ได้เลย
แล้วนะเนี่ย
พี่สาวพี่
ก็เพราะเธอคนเดียวอะ
ลงพี่ลงพี่ลงพี่ลง
เฮ้ยเดี๋ยวขอเคลียร์
พี่สาวเดี๋ยวก่อน
โผล่ ด้วยกันทีไรเป็นอย่างนี้
แป๊บนึง
แป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งทะเลาะกันครับคือ
ทุกทีเลย
ผมเรื่องอยากให้พวกพี่ช่วยหน่อยครับ
ฮะ
ให้ช่วยเหรอ
ครับพี่
โอเคเดี๋ยวขอต่อยครึ่งชั่วโมงไป
โอ้โหพี่ไม่ทันแล้วนี่มันเช้าแล้ว
นี่เขาไม่ช่วยแล้วไม่ต่อแล้ว
นะ
เรื่องแค่นี้ทำเป็นเป็นตุเป็นตะไปได้ชินภัทรเอ็งนี่ยังไงกันแน่ฮะ
พี่ลงครับ ผมขอโต๊ะสำหรับ2คนตรงนี้นะครับแล้วก็ขอมีดอกไม้กับเทียนให้มันดูโรแมนติกหน่อยนะพี่
โรแมนติก ทำไมต้องโรแมนติกด้วยฮะ
ผมจะพาได้ตามประธานมื้อค่ำวันนี้ครับ
นี่จู่ๆนึกอะไรขึ้นมาวะฮะที่อยากจะโรแมนติกอะเพราะอะไร บอกมาเลย
คือ
ไม่บอกไม่ทำให้ไปเมียแล้วกลับบ้านดีกว่า
เออใช่ต้องมีเหตุผล
ผมจะบอกรักอริตาครับพี่
ดีใจจังเลยอะแหมดูสิก็จะสารภาพออกมาให้พี่ลุ้นเหนื่อยแทบแย่เหนื่อยแฮกแฮกแฮกเลยเนี่ยบ้าที่สุดต้องลงโทษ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 
โอ้พี่สาว
เฮ้ยนี่ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนี่ผัวอยู่นี่
ลงโทษ เฮ้ยแค่นี้ก็ต้องหึงด้วย
ไม่ได้หึงแต่ไม่อยากให้ชินภัทรอ่ะหัวใจมันแตกสลายเพราะว่าเธอทุบเนี่ยแหละ
ใจนี่
เฮ้ยชินภัทร แกหุบปากเงียบมาตั้งนานอะไรถึงง้างปากแกได้วะฮะ
มันเป็นทางเดียวที่ผมจะรั้งเขาไว้ได้ครับ
แผ่นนี้นะ
ค่ะ
แผ่น มันจะมาขึ้นก็
อืม
นะฮะ
ขึ้นแล้วก็เอาออกใช่ไหมคะ โอเค
แม่ครับ
ไงลูก
เดี๋ยวเย็นนี้ผมไปทานข้าวเย็นด้วยนะครับ คือ ผมจะพาอาริตาไปทานข้าวที่รีสอร์ทพี่ลงครับแม่
อ๋อดีสิลูกไปเถอะไปที่นั่นน่ะดีไม่มีใครรบกวน
ครับ
เนื่องในโอกาสอะไรเหรอคะทำไมต้องออกไปทานข้าวนอกบ้านด้วยอะ
โอ้ยจะมาถามมันมากความทำไมล่ะลูกเราเป็นเมียก็ต้องเชื่อฟังผัวผัวสั่งอะไรก็ต้องทำใช่ไหม
อืมใช่
แต่ว่าพรุ่งนี้ลิตาต้องตื่นแต่เช้าไปวัดกับคุณรำพาค่ะ ไม่อยากจะนอนดึกอะ นอกจากว่าคุณจะมีธุระอะไรสำคัญ มีหรือเปล่าคะถ้ามีก็พูดมาเลยสิคะ
ก็ไม่ได้มีอะไรด่วนนะไปพรุ่งนี้ก็ได้ ถักอะไรอ่ะ
ถักเสื้อหนาวให้คุณไงคะนี่วันนี้แม่คุณสอนฉันถัก knitting ด้วยนะ
สาธุขอให้ปีนี้นะหน้าหนาวมาเร็วๆทีเถอะ ฉันอยากใส่เสื้อหนาว
ไม่ทันหรอกค่ะฉันเพิ่งหัดทำอ่ะยังไงก็ไม่ทันหนาวนี้หรอก เอาไว้ ฉันส่งมาให้ทางไปรษณีย์แล้วกันนะคะ
ไม่นะอาริตา ฉันต้องได้ใส่เสื้อหนาวตัวนี้ แล้วเธอก็ต้องเป็นคนใส่เสื้อหนาวตัวนี้ให้ฉันด้วยมือของเธอเอง
อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหวห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยสั่งหัวใจให้มันใช้ไม่รู้ต้องทำยังไงใกล้เธอทำไมทุกครั้งใจมันสั่นๆจิตใจของฉันนั้นวุ่นวาย ตัวของฉันควบคุมไม่ได้เมื่อสุดท้าย หัวใจมันรักเธอ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน แต่ก็ไม่ลืมเธอไปสักที ตราบใดที่ฉันยังคงต้องหายใจ จะหลอกตัวเองได้นานแค่ไหน
ป้าวันหลังเบิกตังค์คุณลำพาเนี่ยซื้อเครื่องปั่นผลไม้หน่อยนะ
หืม มีแต่เขาต้องการให้คั้นด้วยมือถึงจะอร่อย
โอ้โหเหนื่อยนะเนี่ยป้า
อย่าบ่น ทำเข้าไป
โอ้โห
ทำแกงเนื้อเอาใจคุณรำพา
อุ้ยไม่ต้องเอาใจหรอกอย่าถึงยังไงคุณรำพาก็รักคุณอาริตาอยู่แล้วเพราะว่าเธอเป็นคนดีทำดีก็ย่อมได้ดี
โอ้โหดูลูกมือสิอุ้ยดูภูมิใจเนาะโอ้โห
อุ๊ย อ๋อ นี่พี่ริตาจะทำแกงเนื้อให้ป้าลำพาทานเหรอคะ
คุณรำพาสั่งให้ทำค่ะ เพราะว่าอยากจะกินแกงเนื้อฝีมือลูกสะใภ้
อุ้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวนุชหมักเนื้อให้แล้วกันนะคะ ทำเป็นเอาใจลูกป้าลำพา หนูต้องโดนอย่างนี้นี่แน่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  เอาให้หมดเลย เอาใจกันดีนักใช่ไหม
อืม อืม อุ้ย ตายแล้วเป็นอะไรคะคุณนุชอุ้ย อุ้ย อุ้ยเป็นอะไรคะ
สงสัยโรคกระเพาะจะกำเริบนะคะ
โอ้ เอ้าอุ้ยตายแล้ว
ไอ้โอ๊ต ข้าว่าอาการแบบเนี้ยไม่ใช่โรคกระเพาะกำเริบหรอก
มันโรคอะไรอะป้า
แต่มันเป็นอาการของคนแพ้ท้อง
อ๋อคนแพ้ท้องเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ
เย้ย โอ้โหชอหอตายโหงแล้วป้า
นี่
ถ้าท้องโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคุณลำพากับคุณจิรพัฒน์ต้องรู้สักวันแน่ๆเลยอะ
แล้วถ้ารู้ว่าท้องกับใครนะมีหวังหัวตั้ง
ทำไมต้องหัวตั้งเลยป้า
อ้าว ระเบิดลงบ้านแน่ๆ
อย่าลืมทานยาหลังอาหารนะคะ สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ สอบถามก่อนได้นะคะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะเอาอะไรนะคะ
ที่ตรวจตั้งครรภ์ชุดหนึ่ง
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
นี่เราท้องจริงเหรอเนี่ย
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่